ไม่ใช่เตยคนเดียวที่รอฉัน
ไปเด้
เฮ้ยขอเตะมึงลงได้ป่าว มีโทรศัพท์เปล่าโทรศัพท์อะไรเงี้ย
ไม่มี
เอาโดดดิ
โดดที่ พุ่งลงเลย
โดด
พุ่งลงโดดนี่พุ่งเลย
มึงไม่โดดเป็นเพื่อนกู กูจะจำไว้กูจะไม่ซื้ออะไรเลี้ยงมึง
เฮ้ยเดี๋ยวข้างหน้ากระโดดพร้อมมึง
โอ้ขาวอะไรเนี่ย
เอาให้ไวเลยดิ โอ้โหไม่ต้องแอบหรอกน้อง
นี่นะครับคือไอ้เต้ยนะครับไอ้นมเผ็ดเป็ดนะครับ
เฮ้ยเราจะโดดปะเนี่ย
โดด
โดด
อะ ไปแล้วครับ
หนาวป่ะ
มันจะเหลือเหรอ
ขออีกครั้งเต้ยขออีกครั้งได้ป่ะ
ไม่เอา
ขออีกครั้ง
โอ
ยัด้ไปสันอ่ะ
เปียกเลย
ได้ขออีกครั้งอีกครั้ง ครั้งสุดท้ายแบบมึงต้องเอาหัวลงนะเว้ย
มองดิไอ้เหี้ย
ครั้งสุดท้ายพอเลย
เฮ้ยนัวเอาไอ้เปาลงไปนัว นัวเอาบักเปาลงไปเลย เฮ้ยน่าสงสารแกมันหนาวเอาขึ้นมา
หนาวปะเต้ย
เอ้ยแกจะเหลือแล้วเอาเขาขึ้นมาเดี๋ยวก็ตายหรอก
ไม่เย็นแต่ยังไม่ค่อยช้า
เอาต่อเอาต่อ
ไอ้บ้า
โต๊ะน้ำหรือว่าคนเรือ
ไปก่อนเดี๋ยวกูถือ
ไหวปะไหวไหมวัยรุ่น
โอ้ยไข่หดหมดเลยเฮีย
เล่นส้นเนอกจากมาเล่นเนี่ย
อือหือ
ไม่ใช่เธอคนเดียวที่รอ
แล้ว
จบไปแล้วค่ะ
เอา